บทสวดบูชาพระสังกัจจายน์ สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา แอล ไอ เอ็น อี หกสี่แปด fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาร่วมกันสวดมนต์บูชาพระสังกัจจายน์ พระอรหันต์แห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภ บทสวดนี้ช่วยเสริมสิริมงคล เสริมโชคดี และดึงดูดความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตค่ะก่อนเริ่มต้น ขอให้ทุกท่านตั้งจิตให้แน่วแน่ น้อมระลึกถึงบารมีของพระสังกัจจายน์ แล้วมาร่วมสวดไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อเปิดรับพลังแห่งความสำเร็จและความสุขในชีวิตค่ะ บทสวดนี้เหมาะใช้เพื่อเสริมสิริมงคล ขอพรในเรื่องความมั่งคั่ง ความโชคดี และความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต โดยพระสังกัจจายน์ถือเป็นพระอรหันต์แห่งความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภค่ะ หนูขอน้อมบูชาและขอพรจากพระสังกัจจายน์ ผู้ประทานโชคลาภ ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์ หนูขอเชิญพลังของพระสังกัจจายน์เพื่อดึงดูดความโชคดีและความสำเร็จหนขอน้อมบูชาพระสังกัจจายน์ ขอให้ข้าพเจ้าประสบสุขและโชคลาภในชีวิตของหนู และหนูขอพรเพื่อความสุขและลาภผลที่ดีให้แก่หนูด้วยเถิด โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม โอม ชัมภาลา จาเลน ไนเยน สวาหา นะโมเม สังกัจจายะ สุขลาภัง ลาภวันตุ เม ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมสวดมนต์บูชาพระสังกัจจายน์ไปด้วยกันนะคะ ขอให้บารมีของพระสังกัจจายน์ช่วยนำพาความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสุขมาสู่ชีวิตของทุกคนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้อีกในอนาคตนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ